ชายนะครับผู้ที่ต้องใช้หนี้แทนพ่อของเขาจนเขานั้นจะต้องกลายเป็นคนยากจนที่แทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยล่ะครับจนวันหนึ่งนั้นเขาก็ได้เจอเข้ากับปีศาจเลื่อยยนต์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเขาจนกลายเป็นนักล่าปีศาจใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูแกนกลางของเรื่องราวนะครับของตัวละครนำจากเรื่อง Chainsaw Man ครับชายผู้ที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้จับหนมนมของสาวๆอย่างตัวของเดนจิกันครับ เดนจินั่นเองนะครับเป็นตัวละครเอกในเรื่อง Chainsaw Man นะที่เรื่องราวของเขานั้นนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเขานั้นมีชีวิตที่ค่อนข้างน่าสงสารครับเพราะต้องใช้หนี้แทนพ่อของตัวเองที่ทำเอาไว้นะครับจนมันนั้นนำพาให้เขาไปพบกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงครับซึ่งวันนี้นั้นเราก็จะมาดูเรื่องราวของตัวละครนี้กันตัวของเขานั้นนอกจากเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครเอกแล้วนั่นเองครับเขาก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมเขานั้นถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครเอกนะครับแต่ว่าเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของเขานั้นมันกลับเรียบง่ายนะครับรวมไปถึงบางครั้งแล้วเนี่ยตัวของเขานั้นก็แสดงอาการออกมาว่าตัวของเขานั้นต้องการอยากจับหนมนมนะครับรวมถึงหลาย ๆ เรื่องนะครับที่ปรากฏออกมานะแต่ถึงแบบนั้นเองครับก่อนเราจะไปดูเรื่องราวของเขานั้นเองครับเราก็ต้องขอเตือนมันอย่างเคยนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นมีการเปิดเผยสาระสำคัญจากอนิเมะและมังงะเรื่อง Chainsaw Man ครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อหาสาระสำคัญณส่วนนี้ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยซึ่งถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ซึ่งก่อนอื่นครับเราจะต้องไปดูประวัติของเดนจิกันก่อนนะเดนจินั้นในตอนที่ปรากฏตัวนะครับในเรื่องตอนแรกนั้นเขาเป็นชายที่มีอายุอยู่ที่ 16 ปีครับวันเกิดของเดนจินั้นไม่ได้เป็นที่แน่ชัดนะแต่เขานั้นเกิดในช่วงปี 1980 ที่ญี่ปุ่นครับในอดีตแม่ของเดนจินั้นเสียชีวิตจากโรคหัวใจส่วนพ่อของเขานั้นก็เป็นขี้เมาครับเดนจินั้นเกือบถูกพ่อของตัวเองฆ่าตายเพราะฉะนั้นเดนจินั้นจึงจำใจจะต้องฆ่าพ่อของตัวเองอย่างไม่มีทางเลือกผู้ใหญ่ที่อยู่ในละแวกบ้านของเดนจินั่นเองครับเห็นว่าหากบอกความจริงว่าเดนจินั้นเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเองออกไปแล้วเนี่ยพวกเขานั้นจะไม่ได้รับการชดใช้หนี้นะครับที่พ่อของเดนจินั้นก่อไว้ดังนั้นพวกเขานั้นจึงได้บอกกับตำรวจว่านี่นั้นมันเป็นการฆ่าตัวตายแทนครับเดนจิเนี่ยได้ฆ่าพ่อของตัวเองนะก่อนที่เขานั้นจะได้ปิดประตูลบฝังอดีตจนจำไม่ได้เลยแหละครับว่าเรื่องที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นมายังไงและตัวของเขานั้นเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเองคล้ายๆกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนใจรวมไปถึงมีความร้ายแรงนะครับต่อจิตใจดังนั้นตัวของเดนจิเนี่ยก็เหมือนกับปิดประตูบานนั้นไปอย่างอัตโนมัติเพื่อลืมเรื่องราวต่างๆไปครับเมื่อพ่อของเดนจินั้นได้ตายลงไปแล้วเดนจินั้นจึงจำเป็นจะต้องใช้หนี้แทนพ่อของตัวเองทั้งหมดและได้มีพวกยากุซ่านะครับขับรถมาบอกกับเดนจิว่าให้เดนจินั้นหาเงินมาให้ได้ 700,000 ครับภายในวันพรุ่งนี้ไม่ฉะนั้นเนี่ยเขานั้นจะจับเดนจิไปหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนำไปขายแทนเดนจินั้นนะครับเรียกได้ว่าตัวสั่นด้วยความกลัวนะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับแต่ในตอนนั้นเองครับปีศาจเลื่อยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในร่างของหมาน้อยเดนจินั้นตกใจมากๆในขณะเดียวกันนะเขาก็อยากจะให้ปีศาจเลื่อยยนต์นั้นฆ่าเขาให้ตายไปซะจบๆครับแต่เดนจินั้นก็เหลือบไปเห็นว่าปีศาจเลื่อยยนต์นั้นบาดเจ็บอยู่เขาเนี่ยจึงอยากจะช่วยมันนะเดนจินั้นจึงยอมให้ปีศาจเลื่อยยนต์นั้นกินเลือดของตัวเองจนปีศาจเลื่อยยนต์นั้นหายดีครับเดนจินั้นได้ใช้ปีศาจเลื่อยยนต์เนี่ยในการฆ่าปีศาจตัวอื่นๆเพื่อหาเงินใช้หนี้ให้กับพวกยากุซ่า จนเมื่อเดนจินั้นได้โตขึ้นและมีอายุอยู่ราวๆ16 ปีนั้นเขาก็ได้กลายเป็นนักล่าปีศาจที่ยังคงทำงานฆ่าปีศาจเพื่อใช้หนี้กับพวกยากุซ่าอยู่ครับก็เหมือนกับรับจ้างฆ่าปีศาจเถื่อนทั่วไปนั่นแหละเดนจินั้นเองนะครับมีชีวิตที่เรียกได้ว่าแรงแค้นมากๆเพราะแม้ว่าเขานั้นจะหาเงินมาได้มากมายขนาดไหนก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้จนเหลือใช้เพียงแค่ได้ซื้อขนมปังกินเท่านั้นเองแหละครับเดนจินั้นได้ขายตาขวาไปในราคา 300,000 เยนนะขายไตไปอีก 1.2 ล้านเยนขายอัณฑะไปข้างหนึ่งนะครับในราคาไม่ถึงแสนซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยแหละครับว่าเดนจินั้นเข้าตาจนขนาดไหนตัวของเดนจินั้นยังมีหนี้ที่จะต้องจ่ายให้กับพวกยากุซ่าอยู่อีกเนี่ยราวๆประมาณ38 ล้าน 4 หมื่นเยนครับแต่ถึงแบบนั้นเองครับตัวของเดนจินั้นก็ยังคงใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตธรรมดาที่มีโปจิตะอยู่เป็นเพื่อนนั่นเองเดนจินั้นได้บอกกับโปจิตะว่าถ้าเขาตายไปนั้นก็อยากจะให้โปจิตะนั้นควบคุมร่างของเขาแล้วมีชีวิตอยู่แบบธรรมดาธรรมดารวมไปถึงตายไปแบบธรรมดาแหละครับเพื่อเป็นการทำความฝันของเดนจินั้นให้เป็นจริงนั่นเองครับและนี่นะนั่นเองครับมันก็เป็นประวัติคร่าวๆของเดนจินะที่ตัวของเรานั้นได้สรุปแล้วก็รวบรวมเนี่ยเรื่องราวที่มันกระจัดกระจายต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมและรู้จักตัวละครที่มีชื่อว่าเดนจินี้มากขึ้นครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูบทบาทของเดนจิในเนื้อเรื่องกันบ้างครับเดนจินั้นได้ถูกพวกยากุซ่าเนี่ยหลอกให้ไปที่โกดังแห่งหนึ่งในตอนแรกๆของเรื่อง หลังจากนั้นเนี่ยยากุซ่านะครับก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจซอมบี้พร้อมกับการควบคุมให้ซอมบี้นั้นรุมโจมตีใส่เดนจิครับเดนจินั้นพยายามพาโปจิตะนั้นวิ่งหนีไปแต่ก็ไม่ทันนะเขานั้นถูกพวกซอมบี้นั้นฆ่าแล้วหั่นร่างเป็นชิ้นๆครับแล้วนำไปยัดลงในถังขยะในตอนที่อยู่ในถังขยะนั่นเองครับเลือดของเดนจินั้นก็ได้ไหลเข้าไปในปากของโปจิตะทำให้โปจิตะนั้นฟื้นขึ้นมาครับโปจิตะได้ทำการเชื่อมร่างกายของเดนจิที่ขาดเป็นชิ้นๆเข้าด้วยกันพร้อมกับการที่โปจิตะนั้นได้กลายเป็นหัวใจของเดนจิครับโปจิตะนั้นได้เจอกับเดนจิในจิตใต้สำนึกนะรวมไปถึงได้ทำสัญญากับเดนจิว่าโปจิตะนั้นจะยกหัวใจให้กับเดนจิเพื่อแลกกับการให้เดนจินั้นนะครับทำตามความฝันของตัวเองที่อยากจะมีชีวิตธรรมดาให้เป็นจริงครับจากนั้นเดนจิก็ได้ตื่นขึ้นนะเขานั้นตกใจนะครับที่หน้าอกของตัวเองเนี่ยดันมีหางของโปจิตะนั้นติดออกมาแต่ไม่นานนั่นเองนะครับเดนจิก็เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดพวกซอมบี้นั้นนะครับได้มารุมโจมตีใส่เดนจิอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้นั่นเองเดนจิได้กลายร่างเป็นปีศาจเลื่อยยนต์แบบไฮบริดและทำการเข้าต่อสู้กับปีศาจซอมบี้จนปีศาจซอมบี้นั้นตายทั้งหมดเลยล่ะครับเช้าวันรุ่งขึ้นเดนจินะครับก็ได้มาเจอกับมาคิมะนะมาคิมะนั้นได้ถามเดนจิแหละครับว่าอยากจะถูกฆ่าในฐานะปีศาจหรืออยากจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอเดนจิในขณะนั้นเนี่ยก็ตกลงที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงของมาคิมะเพราะอยากจะกินอาหารเช้าเป็นขนมปังทาแยมนั่นเองครับหลังจากนั้นเดนจิก็ได้นั่งรถไปกับมาคิมะนะเพื่อที่จะได้ไปสำนักงานขององค์กรนักล่าปีศาจแต่ในระหว่างทางนั้นเองเดนจิเกิดหิวขึ้นมาครับมาคิมะเนี่ยจึงได้ทำการซื้ออุด้งเนี่ยมาป้อนให้กับเดนจิกินซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเดนจิก็เรียกได้ว่าหลงรักตัวของมาคิมะเข้าเต็มๆเลยล่ะครับเมื่อมาถึงยังสำนักงานนักล่าปีศาจแล้วเนี่ยมาคิมะก็ได้แนะนำให้เดนจินั้นรู้จักกับตัวละครหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญกับเดนจิมากๆอย่างตัวของอาคิครับที่พวกเขานั้นจะต้องจับคู่ทำงานเป็นนักล่าปีศาจด้วยกันและภารกิจแรกก็คือพวกเขานั้นจะต้องไปจัดการตามหาร่องรอยนะครับรวมไปถึงดูแลความปลอดภัยเนี่ยลาดตระเวน จัดการปีศาจในเมืองครับแต่ระหว่างทางนั้นเองเดนจิกับอาคิก็ได้ชกต่อยกันเล็กน้อยนะเพราะเดนจิเนี่ยเอาแต่สนใจมาคิมะไม่เอาจริงเอาจังกับการเป็นนักล่าปีศาจเมื่อได้เจอกับปีศาจจริงๆแล้วเดนจินะก็ได้ใช้ขวานนะครับฟันคอปีศาจตายอย่างรวดเร็วเพราะไม่อยากจะให้เลือดนั้นเปื้อนพวกหนังสือโป๊ที่ตกอยู่ที่พื้นเท่านั้นเองแหละครับและในตอนนั้นเนี่ยเดนจินั้นก็ได้ตั้งเป้าหมายใหม่ว่าเขานั้นอยากจะขย้ำหน้าอกสาวๆมาเป็นเป้าหมายหลักในการดำเนินชีวิตช่วงแรกก่อนครับทีนี้เนี่ยเดนจิและอาคินะครับก็ได้มาหามาคิมะอีกครั้งหนึ่งมาคิมะนั้นได้แนะนำให้เดนจินั้นรู้จักกับพาวเวอร์ครับปีศาจสาวตนหนึ่งและว่าเขานั้นนะครับต้องทำงานเป็นทีมกัน3คนเดนจิเนี่ยจึงได้ทำการพูดคุยกับพาวเวอร์โดยพาวเวอร์นั้นนะครับได้บอกว่าถ้าช่วยเหลือแมวของเธอจากพวกปีศาจได้ก็จะยอมให้เดนจิขย้ำหน้าอกครับจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกไปตามล่าปีศาจค้างคาวกันเมื่อทั้งคู่มาถึงแล้วเนี่ยพาวเวอร์นั้นกลับหักหลังเดนจิโดยการทุบหัวเดนจิจนสลบและเอาตัวของเดนจินั้นไปให้ปีศาจค้างคาวกินเพราะว่าปีศาจค้างคาวนั้นนั่นเองนะครับจับแมวของพาวเวอร์ไว้เป็นตัวประกันปีศาจค้างคาวนั้นได้กินพาวเวอร์เข้าไปครับถึงแม้ว่าเดนจินั้นจะรู้ว่าพาวเวอร์หักหลังเขาแต่เดนจิก็กลับกลายร่างเป็นปีศาจเลื่อยยนต์และทำการเข้าต่อสู้กับปีศาจค้างคาวจนสามารถเอาชนะปีศาจค้างคาวมาได้และช่วยเหลือพาวเวอร์เอาไว้ได้ครับเพราะว่าเขานั้นอยากจะจับหน้าอกของพาวเวอร์นั่นเองแต่ในตอนนั้นที่เดนจินั้นยังไม่ได้พักเลยนั่นเองครับปีศาจปลิงเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเดนจินั้นได้ทำการต่อสู้กับปีศาจปลิงอย่างสุดความสามารถแม้ว่าเขานั้นจะกลายเป็นร่างไฮบริดได้ไม่เต็มที่ก็ตามนะครับเนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เสียเลือดค่อนข้างมากครับในตอนที่เดนจินั้นกำลังจะถูกฆ่านั่นเองอาคีก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเดนจิไว้ได้ทันเมื่อจบเรื่องของปีศาจค้างคาวและปีศาจปลิงมาแล้วเนี่ยมาคิมะนะครับก็มีคำสั่งให้พาวเวอร์นั้นไปอาศัยอยู่ที่ห้องเดียวกับเดนจิและอาคีด้วยครับพาวเวอร์นั้นได้ยอมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเดนจิโดยการที่เธอนั้นนะครับให้เดนจิจับหน้าอกแต่เมื่อเดนจินั้นจับหน้าอกไปแล้วเขากลับรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกพิเศษเลยแหละครับวันถัดมานั้นเดนจิก็ถูกมาคิมะนั้นเรียกพบมาคิมะนั้นบอกเดนจิว่าหากเดนจิกำจัดปีศาจปืนได้เนี่ยเธอนั้นจะยอมให้เดนจินั้นทำตามความต้องการได้หนึ่งอย่างมันจึงทำให้เดนจินั้นมีความมุ่งมั่นที่จะจัดการกับปีศาจปืนอย่างมากเพราะเดนจินั้นอยากทำเรื่องอย่างว่ากับมาคิมะนั่นเองครับต่อมานั้นเดนจินะครับก็ได้ร่วมมือกับเพื่อนๆของเขาในการต่อสู้กับปีศาจอนันต์พวกเดนจินั้นนะครับถูกขังอยู่ในมิติที่ปีศาจอนันต์นั้นสร้างขึ้นมาโดยปีศาจอนันต์นั้นได้บอกให้คนอื่นๆนั้นฆ่าเดนจิและเอาหัวใจของปีศาจเลื่อยยนต์มามอบให้กับมันแล้วมันนั้นจะปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระนั่นเองครับอย่างไรก็ตามแล้วนะเดนจิก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับปีศาจอนันต์จนสามารถชนะมันได้พร้อมกับการแก้ไขสถานการณ์ทั้งหมดรวมกันถึงทุกคนนั้นนะครับก็ได้ออกมาจากมิติของปีศาจอนันต์ได้อย่างปลอดภัยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เดนจินั้นนะครับกับคนจากแผนกอื่นๆนั้นไปกินเลี้ยงฉลองกันจากการจัดการกับปีศาจอนันต์ได้ครับเดนจินั้นได้จูบกับรุ่นพี่ฮิเมโนะซึ่งเป็นจูบแรกในชีวิตของเขาเลยล่ะแต่เดนจินั้นก็ต้องเจอเข้ากับฝันร้ายแหละครับเพราะรุ่นพี่ฮิเมโนะนั่นเองนะครับได้อ้วกใส่ปากของเดนจินั่นเองครับซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายมานั่นเองครับเดนจิก็ได้ไปกินราเมนต่อกับเพื่อนของเขาแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ถูกชายคนหนึงเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงและชายคนนั้นก็ได้เผยตัวว่าเขานั้นคือปีศาจในร่างไฮบริดที่มีชื่อว่าคาตานะแมนครับพวกเพื่อนของเดนจินั้นได้ถูกจัดการจนพ่ายแพ้ไปจนหมดไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ฮิเมโนะนะครับหรือว่าอาคิเดนจินั้นได้แปลงร่างนะครับรวมไปถึงเข้าต่อสู้กับคาตานะแมนอย่างดุเดือดแต่ท้ายที่สุดแล้วเดนจิก็กลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกจับตัวไปในสภาพไร้สติครับในตอนที่เดนจินั้นกำลังจะถูกลักพาตัวนั่นเองมาคิมะก็ได้ใช้พลังในการช่วยเหลือเดนจิเอาไว้ได้ทันบวกกับการที่โคเบนินะครับได้เข้ามาต่อสู้กับคาตานะแมนและช่วยเหลือไม่ให้เดนจินั้นถูกจับได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดนจิก็ได้ฟื้นฟูร่างกายของตัวเองจนหายดี และเข้าไปเยี่ยมอาคิที่โรงพยาบาลครับเดนจิได้เห็นอาคิร้องไห้เพราะรุ่นพี่ฮิเมโนะนั้นตายเขาจึงได้ทำการสงสัยกับตัวเองว่าถ้าพาวเวอร์และอาคิตายนั้นเขาจะร้องไห้หรือเปล่าครับรวมไปถึงสงสัยตัวเองว่ายังมีความรู้สึกของความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ในร่างกายหรือเปล่าซึ่งมันก็ค่อนข้างได้คำตอบครับที่ตัวของเดนจินั้นก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเศร้านะต่อมานั้นเดนจิและพาวเวอร์นั้นก็ได้ถูกมาคิมะนั้นพามาพบกับคิจิเบะเพื่อให้คิจิเบะนั้นฝึกการต่อสู้ให้เดนจิและพาวเวอร์นะครับพยายามร่วมมือกันวางแผนในการจัดการกับคิจิเบะแต่มันก็ไม่สำเร็จซึ่งหลังจากที่ไม่สำเร็จแล้วเนี่ยเดนจินะครับก็ได้เข้าร่วมกับคิจิเบะรวมไปถึงคนอื่นๆในการวางแผนบุกเข้าไปนะครับในการจัดการกับพวกคาตานะแมนและอาคาเนะเมื่อบุกเข้าไปในตึกแล้วเดนจิก็ต้องจับคู่นะครับกับพาวเวอร์ในการออกตามหาตัวของคาตานะแมนเมื่อเดนจินะครับได้เจอกับคาตานะแมนแล้วทั้งคู่จึงได้ทำการเข้าต่อสู้กันครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่เมามันกันพอสมควรเลยนะคราวนี้เนี่ยเดนจินั้นแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถสู้คาตานะแมนได้อย่างสูสีอย่างไรก็ตามแล้วเดนจิก็ได้ถูกคาตานะแมนตัดแขนออกทั้งสองข้างในการโจมตีครั้งสุดท้ายของคาตานะแมนครับเขาก็ได้ประมาทนะเพราะเดนจินั้นยังมีเลื่อยยนต์อยู่ที่ขาอยู่คาตานะแมนเนี่ยจึงได้โดนผ่าร่างออกเป็น2ท่อนและพ่ายแพ้กับเดนจิเป็นทันทีครับเมื่อจับตัวของคาตานะแมนได้แล้วเนี่ยเดนจิและอาคิก็ได้แก้แค้นคาตานะแมนโดยการช่วยกันเตะดุกดุยนะครับของคาตานะแมนอย่างเมามันกันเลยล่ะครับก็ถือว่าเป็นอันจบบทบาทของเดนจิในอนิเมะซีซั่น1กันแล้วล่ะครับ
へっ、そりゃもちろんこいつの玉金よ。
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นบทบาทของเดนจิในมังงะกันบ้างครับซึ่งเราก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะว่าตัวของเดนจินั้นเป็นคนเดินเรื่องหลักครับดังนั้นเนี่ยบทบาทของเขาจะเยอะกันพอสมควรเลยถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้อ่านนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อซื้อมังงะออนไลน์นะครับหรือแบบรวมเล่มกันได้เลยนะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกครับแต่ผมขอเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่ามีการเปิดเผยสาระสำคัญในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะทั้ง part แรกและ part ที่2ครับในระหว่างที่เดนจินั้นกำลังออกลาดตระเวนอยู่นั่นเองครับฝนนั้นก็ดันตกลงมานะทำให้เดนจินั้นจะต้องหลบที่ตู้โทรศัพท์และเขานั้นก็ได้เจอเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเรเซ่ที่มาหลบฝนอยู่เช่นกันครับเดนจิได้คุยกับเรเซ่เล็กน้อยนะซึ่งเรเซ่ในตอนนั้นเนี่ยก็น่ารักมากครับทำให้เดนจินั้นหวั่นไหวมากๆเลยทีเดียวเรเซ่นั้นนะครับได้ทำการชวนเดนจิไปที่ร้านกาแฟที่เธอนั้นทำงานอยู่และให้กาแฟกับเดนจิอีกด้วยครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเดนจินะครับจึงเริ่มพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อเรเซ่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่นั้นจึงได้เริ่มสนิทกันครับเรเซ่ก็ได้รู้ว่าเดนจินั้นไม่เคยไปโรงเรียนเรเซ่นั้นจึงได้ชวนเดนจิเนี่ยไปโรงเรียนในตอนกลางคืนครับเรเซ่นั้นได้สอนให้เดนจินั้นว่ายน้ำซึ่งฉากว่ายน้ำนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำเราเขินกันเลยนะพร้อมกับการที่เรเซ่ได้ชวนเดนจินั้นหนีไปกับเธอในตอนนั้นเดนจิเนี่ยก็สับสนมากๆแหละครับเพราะว่าเขานั้นรักมาคิมะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ดันชอบเรเซ่ซะได้เดนจินั้นได้จูบกับเรเซ่ครับแต่ในระหว่างที่จูบนั่นเองครับเรเซ่เนี่ยก็ได้กัดลิ้นของเดนจิและได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาว่าเธอนั้นคือปีศาจระเบิดครับที่หลอกให้เดนจินั้นไว้ใจเพื่อที่จะควักหัวใจของปีศาจเลื่อยยนต์ออกมาเดนจินั้นได้ถูกเรเซ่ระเบิดใส่จนได้รับบาดเจ็บครับแต่ตัวของบีมนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเดนจิไว้ รวมไปถึงบีมเนี่ยได้พาเดนจิหนีมายังสำนักงานนักล่าปีศาจแผนกที่ 2 เดนจินั้นได้ทำการร่วมต่อสู้กับบีมในการสู้กับเรเซ่และปีศาจไต้ฝุ่นเดนจินั้นโมโหมากๆเลยล่ะครับเพราะทั้งชีวิตของเขานั้นถูกผู้หญิงหลอกมามากมายโดยที่ไม่มีใครคนนั้นเคยต้องการหัวใจของเดนจิเลยครับมีแต่คนต้องการหัวใจของปีศาจเลื่อยยนต์เดนจิเนี่ยจึงได้ทำการต่อสู้กับเรเซ่อย่างยากลำบากมากนะเพราะเรเซ่นั้นเรียกได้ว่าเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งสุดๆกันเลยล่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วครับเดนจิก็ได้พาตัวของเรเซ่ลงไปในน้ำได้สำเร็จเพราะในน้ำแล้วเนี่ยเรเซ่นั้นจะไม่สามารถใช้ระเบิดได้นั่นเองเดนจินั้นนะครับได้ตื่นขึ้นมาบนชายหาดพร้อมกับเรเซ่แม้ว่าเดนจินั้นจะรู้ว่าโดนเรเซ่หลอกให้รักนะครับแต่เดนจินั้นก็ยังคงชอบเรเซ่อยู่ส่วนเรเซ่นั้นก็เริ่มจะหลงรักเดนจิแบบจริงๆแล้วสิครับเดนจินั้นจึงได้นัดเรเซ่นะครับไปหาที่คาเฟ่เมื่อไปถึงตอนเที่ยงแล้วเนี่ยเดนจิก็ได้ไปที่คาเฟ่พร้อมกับดอกไม้ที่จะมอบให้กับเรเซ่แต่เรเซ่นั้นก็ไม่มานะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเธอถูกมาคิมะและปีศาจเทวดาฆ่าตายไปแล้วนั่นเองหลังจากนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ภาพของ Chainsaw Man นั้นได้โด่งดังออกไปทั่วโลกทำให้รู้ว่าปีศาจเลื่อยยนต์นั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นครับประเทศต่างๆทั่วโลกนั้นจึงได้ส่งนักล่าปีศาจมือดีมายังที่ญี่ปุ่นเพื่อจับตัวของเดนจิครับเดนจิได้อยู่ในการดูแลของนักล่าปีศาจหลายคนและเดนจินั้นนะครับก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาในการต่อสู้กับพวกนักล่าปีศาจจากต่างประเทศเดนจินั้นได้ถูกปีศาจคำสาปนั้นเข้าเล่นงานเพราะเขานั้นถูกตะปูนั้นทิ่มเข้าที่ร่างกายครบ4ครั้งครับร่างของเดนจินั้นได้รับบาดเจ็บอย่างหนักพร้อมกับการที่พวกของเดนจินั้นได้ถูกส่งไปที่นรกพวกเขานั้นได้ถูกปีศาจแห่งความมืดเข้าเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเลยล่ะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากมาคิมะจนทำให้พวกของเดนจินั้นนะครับกลับมายังโลกมนุษย์ได้นะเมื่อกลับมายังโลกมนุษย์แล้วเนี่ยเดนจินั้นก็เข้าต่อสู้กับปีศาจตุ๊กตาอย่างดุเดือดร่างกายของเดนจินั้นเต็มไปด้วยเปลวไฟจนทำให้ดูแข็งแกร่งและน่ากลัวมากๆเลยครับท้ายที่สุดแล้วเดนจิก็สามารถเอาชนะปีศาจตุ๊กตาไปได้อย่างบ้าคลั่งกันเลยล่ะหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเดนจินั้นก็ได้เริ่มมีความผูกพันกับอาคิและพาวเวอร์มากขึ้นเดนจินั้นได้คอยดูแลพาวเวอร์นะครับที่ยังคงหวาดผวาต่อปีศาจความมืดและพาวเวอร์นั้นก็ยังขอให้เดนจินั้นกินเลือดของเธอเข้าไปอีกด้วยต่อมานั้นพวกเขานะครับก็ได้เข้าร่วมภารกิจในการต่อสู้กับปีศาจปืนแต่จู่ๆระหว่างที่เดนจิกำลังอยู่บ้านนั่นเองครับอาคิในสภาพของปีศาจปืนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าของพวกเขาเดนจิได้ทำการต่อสู้กับอาคิในร่างของปีศาจปืนอย่างดุเดือดและในระหว่างที่ต่อสู้นั่นเองครับเดนจิก็พยายามจะเรียกชื่อของอาคิเพื่อให้อาคินั้นมีสติกลับคืนมาแต่มันก็ไม่เป็นผลครับอาคิได้โจมตีใส่เดนจิอย่างต่อเนื่องแถมยังทำให้บ้านเมืองเสียหายและมีคนตายอีกด้วยเดนจินั้นถูกอาคิโจมตีใส่จนได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจนแทบลุกไม่ไหวนะแต่ในตอนนั้นเองครับชาวบ้านก็ได้กรีดเลือดของตัวเองเพื่อให้เดนจินั้นกินนะครับจนร่างกายของเดนจินั้นได้รับการฟื้นฟูมาโดยชาวบ้านนั้นนะครับได้ร้องขอให้เดนจินั้นเข้าทำการช่วยเหลือพวกเขาเดนจิไม่มีทางเลือกครับเขาเนี่ยได้ร้องไห้ออกมาและโจมตีใส่อาคิจนอาคินั้นได้ตายลงไปในที่สุดเมื่ออาคิตายลงไปแล้วเดนจิและพาวเวอร์นั้นก็ได้รู้ว่าอาคีนั้นได้ทำพินัยกรรมโดยการยกเงินของตัวเองครึ่งหนึ่งให้กับเดนจิและพาวเวอร์ทำให้ทั้งคู่นั้นเอาเงินไปซื้อบ้านอยู่ครับซื้อของอร่อยๆกินรวมไปถึงซื้อเกมมาเล่นด้วยนะแต่เดนจินั้นกลับไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเรื่องที่เขานั้นเป็นคนฆ่าอาคิ ยังคงหลอกหลอนอยู่ในใจของเขาครับเดนจิได้เจอกับมาคิมะและมาคิมะนั่นเองนะครับก็ได้พาเดนจิไปที่บ้านของเธอเดนจิได้บอกกับมาคิมะว่าเขานั้นอยากจะเป็นหมาของมาคิมะครับเพราะตัวของเขานั้นไม่อยากจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองอีกต่อไปแล้วมาคิมะจึงได้บอกว่าวันนี้เธอนั้นชวนพาวเวอร์มาที่บ้านด้วยพร้อมกับการสั่งให้เดนจินั้นเป็นคนเปิดประตูครับเดนจิจึงได้เปิดออกนะแล้วก็ได้เจอกับพาวเวอร์ที่ถือเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์เดนจิแต่ท้ายที่สุดแล้วมาคิมะนะครับก็ได้ฆ่าพาวเวอร์จนตายต่อหน้าต่อตาของเดนจิในทันทีเดนจินั้นอึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลยล่ะครับจนทำอะไรไม่ถูกมาคิมะได้ทำการเปิดเผยแผนการทั้งหมดของเธอนะครับให้กับเดนจิฟังแถมยังย้ำกับเดนจิอีกล่ะครับว่าเดนจินั้นฆ่าอาคิให้ตายรวมไปถึงให้ความร่วมมือในการฆ่าพาวเวอร์มิหนำซ้ำยังเป็นคนฆ่าพ่อของตัวเองจนตายก็อย่าหวังเลยล่ะครับว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติได้ทำให้เดนจินั้นหมดหวังที่จะมีชีวิตแบบธรรมดาและยอมเป็นหมาของมาคิมะอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับซึ่งมันก็เป็นแผนการนะครับของมาคิมะที่อยากจะทำลายสัญญาระหว่างโปจิตะและตัวของเดนจิในระหว่างนั้นเองครับคิชิเบะก็ได้เข้ามาโจมตีบ้านของมาคิมะมาคิมะจึงได้ขอร้องให้เดนจินั้นช่วยเธอครับเดนจิที่ไร้สตินั้นก็ได้ถูกโปจิตะเข้าควบคุมร่างจนกลายเป็นปีศาจเลื่อยยนต์แบบเต็มตัวแม้ว่าจะไม่หลงเหลือสติอยู่แล้วครับแต่โปจิตะนั้นก็ยังคงอยากให้เดนจินั้นมีชีวิตแบบธรรมดาอยู่โปจิตะนั้นนะครับได้พยายามไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินไปเดทกับสาวครับแต่มันก็ดันไร้ค่านะโปจิตะได้ทำการเข้าต่อสู้กับพวกลูกน้องของมาคิมะแต่ท้ายที่สุดเขาก็ได้พ่ายแพ้ครับในระหว่างนั้นพาวเวอร์ก็ได้ออกมาช่วยเหลือโปจิตะและพาร่างของเดนจินั้นหนีไปพาวเวอร์นั้นนะครับได้สละชีวิตของเธอนะครับเพื่อให้เดนจินั้นมีชีวิตต่อวันถัดมานะครับเดนจิก็ได้ต่อสู้กับมาคิมะอีกครั้งครั้งนี้เดนจินะครับให้โปจิตะนั้นปลอมตัวเป็นเดนจิและเข้าไปต่อสู้กับมาคิมะครับในระหว่างที่มาคิมะนั้นกำลังเผลอเนี่ยเดนจิก็ได้เอาเลื่อยยนต์ที่ทำมาจากเลือดของพาวเวอร์นั้นฟันเข้าไปที่ร่างของมาคิมะจนทำให้มาคิมะนั้นพ่ายแพ้ไปครับจากนั้นเดนจิก็ได้นำมาคิมะนั้นมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วกินเข้าไปจนมาคิมะนั้นตายไปจริงๆแหละครับเพราะเดนจินั้นกินเธอเข้าไปด้วยความรักไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายครับมาคิมะนั้นจึงไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้เดนจิได้นำหมาของมาคิมะนั้นมาเลี้ยงทั้งหมดครับและได้เจอกับปีศาจควบคุมที่กลับมาเกิดใหม่ที่มีชื่อว่านายุตะเดนจิได้รับเลี้ยงนายุตะนะครับพร้อมกับโปจิตะได้บอกกับเดนจิว่าอยากให้ความฝันของปีศาจควบคุมนั้นเป็นจริงโดยให้เดนจินั้นนะครับคอยกอดปีศาจควบคุมหรือนายุตะไว้แน่นๆนั่นเองครับก็เป็นอันจบเรื่องราวของเดนจิในมังงะ part แรกกันแล้วล่ะครับ ส่วนในบทบาทมังงะ part ที่2นะครับของเดนจินั่นเองเดนจิเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กับปีศาจแมลงสาบและได้ช่วยเหลืออาสะรวมไปถึงยูโกะไว้นะโดยที่เขานั้นไม่ได้ตั้งใจครับรวมไปถึงเดนจินั้นก็สามารถจัดการกับปีศาจแมลงสาบได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่แถมยังช่วยแมวไว้ได้อีกหนึ่งตัวด้วยในช่วงนั้นตัวตนของเชนซอแมนนะครับเป็นที่โด่งดังมากๆเพราะว่าเขานั้นช่วยเหลือชาวเมืองในการฆ่าปีศาจโดยที่เดนจินั้นพยายามจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองว่าเชนซอแมนนั้นก็คือเขาครับเพื่อที่จะได้มีสาวๆมาชอบโยชิดะนั่นเองนะครับจึงได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วพยายามจะปกปิดตัวตนของเดนจิไม่ให้รู้ว่าเดนจินั้นคือปีศาจเลื่อยยนต์เดนจินั้นได้เจอกับอาสาและได้บอกกับอาสาว่าตัวเองนั้นคือปีศาจเลื่อยยนต์แต่อาสานั้นก็ไม่เชื่อครับเดนจิเนี่ยได้ไปเดทกับอาสาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำโดยพวกเขานั้นนะครับได้ถูกกักขังอยู่ในพิพิธภัณฑ์เดนจินั้นได้ทำการพูดคุยกับอาสาจนทั้งคู่นั้นได้เริ่มสนิทกันครับเดนจินั้นรู้ว่าอาสานั้นมีนิสัยคล้ายๆกับพาวเวอร์และเดนจินะก็ได้ทำตามแผนของอาสาเพื่อที่จะได้หนีออกไปจากการขังนี้ให้ได้ครับโดยการรวบรวมเงินมาให้อาสา อาสาจึงได้เปลี่ยนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำให้กลายเป็นอาวุธจนพวกเขานั้นหนีรอดออกมาจากการกักขังได้นั่นเองณมังงะตอนปัจจุบันบทบาทของเดนจินะครับจึงจบลงไปเพียงเท่านี้ครับ
なっちまったのか。
ต่อมานั้นเราไปดูความสามารถของเดนจิกันบ้างครับซึ่งเรานะก็ต้องมาดูความสามารถทางกายภาพกันก่อนนะเดนจินะมีความสามารถทางกายภาพที่ค่อนข้างแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวด้วยความที่เขานั้นนะครับได้ต่อสู้กับปีศาจมาตั้งแต่เด็กมันก็พอจะทำให้ร่างกายของเขานั้นมีความแข็งแกร่งและชินกับการต่อสู้มากๆเลยล่ะครับมีพละกำลังที่เหนือกว่าคนทั่วไปและมีทักษะในการต่อสู้ที่ดีเยี่ยมกันเลยล่ะครับแต่ในเนื้อเรื่องนั้นเองเดนจิก็ได้ฝึกการต่อสู้กับคิชิเบะทำให้เขานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นโดยเดนจินั้นได้ฝึกการต่อสู้แบบใช้กลยุทธ์มากกว่าแต่การใช้กำลังอย่างเดียวนะเดนจินั้นต่อสู้ด้วยความบ้าคลั่งให้เราเห็นอยู่บ่อยครั้งครับและสิ่งที่เดนจินั้นทำได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นความอึดของเขานั่นเองแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่เขานั้นก็สามารถกลับลุกขึ้นมาใหม่ได้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นความสามารถของปีศาจแล้วครับเมื่อเดนจินั้นนะครับได้รวมเข้ากับโปจิตะแล้วทำให้เขานั้นเป็นลูกครึ่งมนุษย์ปีศาจหรือว่าไฮบริดในทันทีทำให้ร่างกายของเดนจินั้นมีความสามารถของปีศาจเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเมื่อเขานั้นได้ดื่มเลือดเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บนั้นก็จะสามารถฟื้นฟูหายได้อย่างรวดเร็วครับเดนจิสามารถดึงสายสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับที่หน้าอกของเขามาได้เพื่อกลายเป็นปีศาจเลื่อยยนต์แบบไฮบริดทำให้ที่หัวและแขนของเดนจินั้นจะมีเลื่อยไฟฟ้าออกมาและใช้ในการฟาดฟันศัตรูได้ครับในบางครั้งเดนจิก็จะทำให้ขาของเขานั้นมีเลื่อยไฟฟ้าโผล่ออกมาได้เช่นกันนะเมื่ออยู่ในร่างนี้นั่นเองนะครับเดนจินั้นจะมีพละกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณเลยล่ะครับเขานั้นจะสามารถพังบ้านเมืองได้อย่างง่ายดายทำให้ตัวเองเนี่ยอึดขึ้นไปขึ้นอีกหลายเท่าตัว นอกจากนี้เดนจินั้นก็ยังสามารถถอดโซ่ของเขาออกมาจากเลื่อยเพื่อใช้ในการรัดหรือจับศัตรูให้อยู่นิ่งๆได้อีกด้วยอย่างไรก็ตามแล้วครับเมื่อเดนจินั้นเสียเลือดมากๆเขานั้นจะไม่สามารถแปลงร่างเข้าสู่ร่างไฮบริดแบบสมบูรณ์ได้ครับเขานั้นจะต้องระวังแม่ตัวเองนั้นเสียเลือดทีนี้เนี่ยก็จะมาถึงความแข็งแกร่งของเดนจิในร่างปีศาจเลื่อยยนต์แบบเต็มตัวนะเรียกได้ว่าปีศาจเลื่อยยนต์เป็นฮีโร่จากนรกที่เล่าขานถึงความแข็งแกร่งและความดิบเถื่อนของเขาที่มีอยู่อย่างมหาศาลเลยล่ะครับทำให้เดนจิในร่างนี้นั้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นมาแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวหรือจริงๆแล้วเราอาจจะเรียกว่าโปจิตะก็ได้นะมีพละกำลังนะครับหรือความเร็วที่มหาศาลเกินกว่าจะคาดเดาได้นอกจากนี้นะครับในร่างนี้เขาก็ยังทนทานต่อการโจมตีเกือบทุกชนิดที่ไม่ได้เป็นอาวุธพิเศษนะในเนื้อเรื่องนั้นหากปีศาจเลื่อยยนต์นั้นนะครับไม่ถูกอาวุธของปีศาจเทวดาที่สร้างขึ้นมาด้วยอายุไข 1,000 ปีที่เป็นอาวุธพิเศษแล้วก็ไม่น่าจะมีอาวุธไหนนะครับที่จะสามารถโจมตีแล้วล้มปีศาจเลื่อยยนต์ได้เลยล่ะครับและนี่นะมันก็คือความสามารถของเดนจิที่เรานั้นพอจะรวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันแล้วล่ะ
散々な目ばっかあってよ。我慢。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ของเดนจิกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับคนแรกนะก็คงจะเป็นโปจิตะนะโปจิตะนั้นถือว่าสำคัญกับเดนจิที่สุดเลยก็ว่าได้ครับด้วยความที่เดนจินั้นนะครับช่วยเหลือโปจิตะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันโปจิตะนั้นนะครับก็ได้ช่วยเหลือเดนจิในการกลายเป็นหัวใจให้กับเดนจิเพื่อให้เดนจินั้นได้ทำตามความฝันครับทั้งคู่นะเข้าใจและสนิทกันมากๆโปจิตะนั้นรักเดนจิมากเลยล่ะครับโดยโปจิตะนั้นได้บอกว่าความฝันของโปจิตะก็คือการได้รับอ้อมกอดจากใครสักคนหนึ่งซึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยล่ะครับเพราะโปจิตะนั้นแข็งแกร่งเกินไปนั่นเองแต่เมื่อโปจิตะนั้นได้มาเจอกับเดนจิเดนจิก็ได้อยู่กับโปจิตะครับและกอดกันทุกวัน นั่นจึงทำให้ความฝันของโปจิตะนั้นเป็นจริงครับเมื่อเดนจินั้นทำตามความฝันของโปจิตะเป็นจริงแล้วโปจิตะนั้นจึงอยากจะทำให้ความฝันของเดนจินั้นเป็นจริงบ้างโปจิตะนั้นจึงได้ยอมทำทุกอย่างนะครับเพื่อเดนจินั่นเองเหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยโปจิตะในร่างหมาน้อยเนี่ยมันน่ารักกันซะเหลือเกินครับคนที่มีความสัมพันธ์กับเดนจิคนต่อไปก็คงจะเป็นมาคิมะครับเดนจินั้นรักมาคิมะมากๆกันเลยล่ะครับเรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยรักมาคิมะอย่างจริงใจนะต่างจากมาคิมะที่หลอกตัวของเดนจิมาโดยตลอดแถมมาคิมะนั้นก็ยังเป็นคนที่ทำร้ายจิตใจเดนจิสารพัดแต่เดนจินั้นก็ยังคงชอบมาคิมะอยู่แม้แต่ตอนที่กินมาคิมะเข้าไปเดนจินั้นก็ยังกินเธอเข้าไปด้วยความรักครับเมื่อมาคิมะกลับมาเกิดเป็นนายุตะแล้วเดนจิก็ยังคงรับเธอมาเลี้ยงรวมไปถึงมอบอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นให้กับนายุตะตามคำขอของโปจิตะอีกด้วยที่อยากจะให้เดนจินั้นกอดปีศาจควบคุมนั่นเองคนถัดไปก็คงจะเป็นเรเซ่ครับเรเซ่แล้วเนี่ยเดนจินั้นตกหลุมรักเรเซ่อย่างรวดเร็วเช่นกันครับด้วยความที่เรเซ่นั้นเป็นเด็กน่ารักและเข้าหาเดนจิอย่างเปิดเผยซึ่งมันนั้นก็เป็นแผนการของเรเซ่นะที่อยากจะควักหัวใจของปีศาจเลื่อยยนต์ออกมาแต่ในตอนท้ายนั้นแม้ว่าเดนจินั้นจะรู้ว่าเรเซ่นั้นหลอกเดนจิมาโดยตลอดครับแต่เรื่องที่ไม่ได้หลอกก็คือเรเซ่นั้นได้สอนให้เดนจิว่ายน้ำนั่นเองเดนจินั้นนะครับจึงยังคงประทับใจในตัวของเรเซ่และชอบเรเซ่อยู่เหมือนเดิมด้วยความที่เดนจินั้นบ้าๆบอๆนั่นเองครับจึงทำให้เรเซ่นั้นดันเริ่มตกหลุมรักตัวของเดนจิแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ถูกมารหัวใจอย่างมาคิมะนั้นขัดขวางเอาไว้ซะก่อนครับคนถัดมาครับพาวเวอร์ครับสำหรับพาวเวอร์แล้วเนี่ยทั้งคู่นั้นเป็นคู่หูที่แทบจะเข้ากันไม่ได้ในช่วงแรกนะเพราะพาวเวอร์นั้นออกจะเป็นคนที่ดื้อมากๆส่วนเดนจินั้นก็บ้าๆบอๆครับแต่ก็จะมีบางมุมนะที่ตัวของพาวเวอร์นั้นอ้อนเดนจิเหมือนกับน้องสาวครับนั่นก็คือตอนที่พาวเวอร์นั้นกลัวปีศาจความมืดนั่นเองเดนจินั้นเป็นคนคอยดูแลพาวเวอร์อย่างดีจนพาวเวอร์นั้นนะครับเปรียบเสมือนน้องสาวของเดนจิเลยทีเดียวพาวเวอร์นั้นได้สละชีวิตของเธอเพื่อให้เดนจินั้นมีชีวิตอยู่ต่ออีกด้วยครับนับได้ว่าทั้งคู่นั้นรักกันมากๆกันเลยนะคนถัดมาก็คืออาคิในช่วงแรกๆนั้นอาคิและเดนจินั้นนะครับก็ต่างไม่ชอบหน้ากันมากๆเลยล่ะครับแต่เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วก็ร่วมกันต่อสู้กันแล้วเนี่ยทั้งคู่จึงได้สนิทสนมกันมากขึ้นอาคินั้นได้เริ่มรู้สึกว่าตัวของเดนจินั้นเปรียบเสมือนครอบครัวของเขาเป็นน้องชายของเขาและอยากจะปกป้องเดนจิครับส่วนเดนจินั้นก็ได้เริ่มมีความผูกพันกับอาคิสำหรับเดนจิแล้วเนี่ยตัวของอาคินั่นเองครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่สำคัญกับชีวิตเขามากๆคนถัดไปบีมครับบีมเป็นคนที่นับถือเดนจิที่เป็นปีศาจเลื่อยยนต์มากเลยล่ะครับบีมนั้นถือว่าเป็น FC ตัวยงของปีศาจเลื่อยยนต์เลยก็ว่าได้มันจึงทำให้บีมนั้นคอยรับใช้เดนจิอยู่ตลอดเขานั้นมักจะให้เดนจินั้นดื่มเลือดอยู่บ่อยๆครับแต่เดนจินั้นก็ไม่ได้ชอบบีมขนาดนั้นนะเพราะเดนจินั้นไม่ชอบผู้ชายครับมิหนำซ้ำเนี่ยบีมก็ยังชอบมาเกาะแกะเขาอีกด้วยอย่างไรก็ตามแล้วครับบีมก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ดีที่พวกเรานั้นชอบมากๆอีกหนึ่งตัวละครเลยล่ะครับชอบในความซื่อสัตย์ของบีมนะครับและคนสุดท้ายก็คงจะเป็นคิชิเบะครับคิชิเบะนั้นถูกใจเดนจิตั้งแต่แรกพบเลยล่ะครับเพราะว่าเดนจินั้นตอบคำถามของคิชิเบะได้แบบคะแนนเต็มเลยล่ะครับสำหรับการเป็นนักล่าปีศาจนะคิชิเบะนั้นคาดหวังที่จะสอนวิชาต่อสู้ให้เดนจินะแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยความจริงใจและในตอนท้ายของ part ที่1นั้นคิชิเบะก็ยังพูดออกมาอีกแหละครับว่าไม่มีใครนั้นเหมาะสมในการเป็นนักล่าปีศาจได้เท่ากับเดนจิอีกแล้วล่ะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือความสัมพันธ์ของเดนจิกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องครับ
何の得もねえのに誰がてめえに敬語使うかよ。
人間は愚かで傲慢じゃ。
ต่อมานั้นเรามาดูเรื่องลับๆหรืออาจจะไม่ลับของเดนจิกันบ้างนะจากการสำรวจคะแนนความนิยมของตัวละครในเรื่อง Chainsaw Man ครั้งที่ 4 เดนจินั้นอยู่ในอันดับที่ 2 ครับข้อที่ 2 ครับเดนจินั้นเคยปรากฏตัวในมังงะเรื่อง My Hero Academia ตอนที่ 259 ครับข้อที่ 3 ครับอาจารย์ฟุชิโมโตะผู้แต่งเรื่อง Chainsaw Man นั้นได้เปิดเผยว่าตัวละครที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในเรื่องก็คือเดนจิครับข้อที่ 4 ก่อนที่เดนจินั้นจะรวมร่างกับโปจิตะเขานั้นทุกข์ทรมานจากโรคหัวใจมาก่อนซึ่งเขานั้นได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาจากแม่ของเขาครับข้อที่ 5 เดนจิมีความคล้ายคลึงกับตัวละครที่มีชื่อว่าอากิระจากเรื่อง Devilman ครับเอาละครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้เองนะครับก็คือเรื่องราวของเดนจิที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับหากข้อมูลที่ทางเรารวบรวมนั้นมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี้อีกด้วยซึ่งเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็สามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขเนื้อหาให้กับทางเราที่ตกหล่นไปได้เลยนะครับเพื่อให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นทางเรานั้นจะขอขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างมากเลยล่ะครับซึ่งใครเนี่ยที่กำลังหาดูหาอ่านนะครับแบบถูกลิขสิทธิ์อยู่เนี่ยทางเราก็ติดลิงก์ไว้ใต้ description ทั้งหมดกันแล้วนะเพื่อนๆนั้นสามารถไปหาเลือกหาดูได้ตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของพวกเราลงแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมา Chainsaw Man ในตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ